เอ้าโดนตู้โกงเงินเหรอเอ้
เครื่องมันช้า
เอ้าเครื่องค้างอีก
มิซอลซีลTV
อันนี้เรากำลังจะกดน้ำให้พี่น้องเกลลี่นะ นี่ โอ้โห ตังพอหรือเปล่าซีน ตังพอปะเนี่ย โอเค ตังไม่พอให้เกลลี่แล้วอันนี้อะเกลลี่เอาให้พี่ซีนอันค่ะ เอาน้ำไหมคะ ดีไซน์เอาน้ำไหม นี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่ซีนกดให้แล้วลูก โอเค โอเค กินน้ำก่อน มีตังทอนไหมเนี่ย เอ้าโดนตู้โกงเงินเหรอ โอ้ยมีติ๊บด้วยรวยอ่ะซีนรวยอ่ะ ทำไมซีนรวยเยี่ยงนี้แล้วเป็นอะไรทำไมนอนเป็นลมอย่างนี้ล่ะคะ เกิดจากอะไรขึ้น อ้าวมีตอนเมาหา หักอีกไปนั่งนู้นกินน้ำกับพี่ซีนก่อนไปไปนะ ฮะ
โคตรเจ็บเลย
เหรออ่ะไปนั่งก่อนนั่งก่อนอ่ะ ให้น้องนั่งกินด้วยพี่ซีนนั่งข้างๆดูนั่งก่อนโอ้ยกินน้ำก่อนนะ
เขายังหนีซอมบี้
<laughs> จริงเหรออ้าวน้องซอนลืมหน้ากากแล้วลูก ใส่หน้ากากก่อนไปใครเป็นตอนนี้ <laughs> เดินนี่ เดินนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาคะ ชนใช่ไหมน้องซอนไปวิ่งตัดเขา
ขาหักแขนหัก
ไหนดูแผลขอดูแผลหน่อย โอ้โหเลือเป็นช้ำๆเลย นี่เล่นอะไรกันเนี่ยเล่นไถพื้นถูพื้นกัน <laughs> เล่นถูพื้นกัน ใครถูพื้นสะอาดกว่าคนนั้นชนะเหรอ
น้องมือออก
อ้าวเป็นเฉยเลย
ไม่แตะที่ต้องแตะให้นะ
แตะคนอื่นแตะคนอื่น ตากล้องไม่เล่นตากล้องเล่นไม่ได้เอาแล้วเอาแล้ว จูบสยองขวัญมาเร็วมาเร็วมาเร็วกันเร็ว ตอนเร็ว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  ไปกินนมก่อนไปกินนมก่อนนุ่นพี่ให้พี่ซีนไปกดตังค์ให้ไป โอ้ มีตัวเล็กตามมีตัวเล็กตาม ไหนน้องซันเอาไหนลูกเอานมอะไร
เอามิลเชค
เบอร์อะไรคะ
มิลเชค
มีที่ไหนละมิลเชค อ้าว พี่ซิงกดผิด
เอ้ยเปล่ามาขวดหนึ่ง
เอาแล้วกันไม่เป็นไรแม่กินเองเอากดใหม่กดใหม่ เฮ้ยไม่ลูกต้องทำแบนๆนะ เดี๋ยวให้น้องกดก่อนให้น้องกดก่อน <laughs> มีซอนเป็นอะไรอะ
เหมือนไม่ทำไม่
ขอความรักความเมตตาเหรอ <laughs> ดู อ่ะพี่ซินกดพี่ซินกดให้น้องเร็ว กด เอากดนมเบอร์อะไรคะ อ้าวเครื่องค้างอีก น้องซอนไม่มีดวงได้กินแล้วล่ะนมน่ะ
อ้าว
เอ้าลงมาแล้วลงมาแล้วแม่เห็นเมื่อกี้
อ๋อยังไม่ได้หยอดตังค์เลย
อ้าวไม่ได้หยอดตันแล้วมันจะร่วงได้ไงอ่ะ แต่มันร่วงลงมาแล้วนะ
ก็ไม่รู้หยอดเมื่อกี้ไง
น้องซันหยิบน้ำออกมาก่อน
เครื่องบอกว่า give me money give me give me
หยิบมาหยิบมา
money
นั่นไงเอาน้ำมาด้วยค่ะ
แล้วใครก็เอาเลไปแช่เย็นอย่าให้รู้
โอ เค หยิบออกมาเลยสองอันเลยค่ะ โอเคได้มาแล้ว ไหนได้อะไรมาคะ น้ำเปรี้ยวไปนั่งกินเรียบร้อย ไปเลย